สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับก็ อันดับแรกก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณเนาะ ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาชมกันนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมดูให้จบนะครับก็ถือว่า เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมแล้วกันเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ วันก่อนไปเที่ยวเซเว่นนะครับแล้วก็ได้ของนะครับชิ้นใหม่มานะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นของชิ้นนี้นะอันนี้ก็ยังอยู่ในกล่องใหม่ๆเลยนะครับยังไม่แกะกล่องนะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับ โทรศัพท์มือถือนะครับเป็นขาตั้งมือถือเนาะ อันนี้ก็ไปเดินเซเว่นนะครับไปเดินซื้อขนมแล้วก็ เห็นแล้วก็กล่องสวยนะครับแล้วก็มีรูปอยู่หน้ากล่องด้วยนะครับอันนี้เป็นขาตั้งมือถือเนาะดูแล้วสวยงามมากนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อมานะครับราคาก็เนาะตามนี้เลยนะครับ89 บาทเนาะ โอเคเดี๋ยววันนี้มีโอกาสนะครับผมจะเอามาแกะกล่องนะครับพร้อมกับถ่ายคลิปเนาะ ให้ท่านผู้ชมดูกันดูพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูพร้อมกันนะ นะครับแต่ว่าก่อนที่จะแกะกล่องครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับรายละเอียดนะครับพร้อมกับรูปนะครับยี่ห้อนะ โอเคนะครับอันนี้ก็ตามที่บอกนะครับซื้อมาจากเซเว่นนะครับราคา89 บาทนะครับราคาก็มีติดอยู่ที่ข้างกล่องเนาะ ยี่ห้อนะครับ Lumira รุ่น MB054 นะครับ MB054 นะครับ ยี่ห้อไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ Lumira นะครับ ผิดต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น แท่นวางโทรศัพท์มือถือ Mobile Phone Stand Holder อันนี้ก็มีให้เลือก2สีด้วยกันสีเงินและก็สีดำนะครับมาดูรายละเอียดนะก่อนที่จะแกะกล่องมาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับคุณสมบัติพิเศษนะครับพัสดุนะครับวัสดุที่ใช้ก็คืออลูมิเนียมอลลอยและซิลิโคน ขนาด185 คูณ 100 คูณ 100 มิลลิเมตรนะการปรับองศา 35 องศานะครับรูปแบบการจัดวาง ใช้สำหรับวางบนโต๊ะ สีให้เลือก2สีด้วยกันสีเงินและสีดำ สำหรับน้ำหนักก็160 กรัม โอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกัน เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยครับ อันนี้นะครับเพิ่งซื้อมาเนาะเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ พลาสติกยังหุ้มนะครับยังหุ้มอยู่นะครับยังไม่ผ่านการแกะใดๆนะ โดนใจนะครับอันนี้สำหรับใครที่ต้องการก็ แวะไปเซเว่นก็ลองหากันได้นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับเดี๋ยวผมขอใช้มีดนะครับ ตัดเลยนะ โอเคนะครับ โอเคนะครับแกะออกมาแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรอยู่ข้างในกล่องบ้าง ตัวนี้1ชิ้นนะครับ1ชิ้นนะครับ โอเคนะครับมีแค่นี้นะครับก็1ชิ้น2ชิ้น แล้วก็อันนี้นะครับ3ชิ้นนะครับของที่ได้มานะครับ3ชิ้นนะครับอันนี้น่าจะเป็น กาวเทปนะครับกาวเทปสำหรับ ติด น่าจะติดด้านล่างนะครับ กันลื่นนะครับกันลื่นกันถลายประมาณนี้นะครับแล้วก็ น่าจะ ติดส่วนนี้ด้วยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ติดตั้งดูกัน ขาของมันนะครับ จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับและก็ซิลิโคนนะอลูมิเนียมนะครับ ซิลิโคน ตรงฐานนะครับจะมียี่ห้อนะครับติดอยู่ด้วยเนาะ ตรงขานะครับจะเป็น หกเหลี่ยมนะครับเป็นขาหกเหลี่ยมนะครับใช้สำหรับต่อนะครับแบบนี้นะ ต่อลงไปนะ ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับตามที่บอกข้างกล่อง ปรับได้35องศานะครับปรับได้35องศานะครับน่าจะเป็นส่วนนี้นะครับใช่เลยครับ แล้วก็ยางนะครับยางตรงนี้เนาะ กาวยางนะครับน่าจะติดไว้ส่วนนี้นะครับกันลื่นนะครับ ไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่านะ โอเค ติดกันโทรศัพท์ลื่น ติดกันโทรศัพท์ลื่นครับ โอเคนะติดไม่ตรงแล้วไม่เป็นไร โอเคนะครับประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้รูปลักษณ์ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็สามารถที่จะยืดได้นะครับยืดให้สูงสุดได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าสูงสุดเท่าไหร่นะแล้วก็ยืดลงได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองใช้หันกันดูนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าแท็บเล็ตก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะวางได้เนาะ วางแนวนอนก็ได้ วางแนวตั้งก็ได้นะครับ โอเคประมาณนี้ครับ ส่วนนี้นะครับสามารถที่จะปรับองศาได้นะ ปรับองศาได้ครับ โอเคนะครับก็ประกอบให้ดูแล้วนะครับสำหรับขาตั้งมือถือนะครับที่ผมซื้อมาจากเซเว่นนะราคา89 บาทนะครับ เป็นกล่องเมื่อกี้นะครับตอนนี้ก็แกะแล้วก็นำมาประกอบแล้วนะครับก็ได้ตามที่เห็นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้หากถูกใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ